ร้านเดิมเนี่ยมันอยู่ในที่ของหอพัก ซอยที่จะเข้าไปหอพักเนี่ยสลับซับซ้อนเข้าซอยนู่นออกซอยนี้เป็นซอยเล็กๆครับคิดชื่อก่อนเอ๊ะมีลับแลลี้ลับ ลึกลับก็เลยว่าอ่ะตกลงเอาชื่อคำว่าลึกลับแล้วกันคำว่าอร่อยลึกสูตรลับเนี่ยไม่ได้มีสูตรลับอะไรเลยแต่ที่เป็นสูตรลับเนี่ยน้ำซุปหมูจุ่มของเราที่เป็นสูตรลับลูกค้าที่มาทานเนี่ยจะพูดเป็นคำเดียวว่าน้ำมันร้าย ผมนายชวันวิทย์จรแจ้งจันทร์ครับเป็นเจ้าของร้านลึกลับที่นี่นะครับ ผมเกิดที่กรุงเทพครับแต่ว่าแม่เป็นคนเชียงใหม่มาอยู่เชียงใหม่ตั้งแต่เก้าเดือนก็คือเรียนที่นี่จบแค่มศสามก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนต่อจริงๆแล้วก่อนเปิดร้านเนี่ยเคยทำงานบริษัทเป็นคนประกอบฉากทำฉากเสร็จแล้วทีนี้เหมือนว่าตัวเองอายุมันมันมากขึ้นแล้วก็มีครอบครัวก็อยากจะหาอะไรที่มันเป็นแบบเลี้ยงครอบครัวได้ไม่อยากจะออกไปไหนไกลๆแล้วอะไรอย่างนี้ทีนี้ก็ มาเปิดร้านอาหารที่ชอบในการทำอาหารเนี่ยเพราะว่าครอบครัวคุณตาคุณยายเปิดร้านอาหารขายในตลาดมันก็เลยปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กเป็นคนชอบทำอาหารเปิดร้านอาหารครั้งแรกทำจริงๆจังๆนะครับปีหกสามเมื่อปีที่แล้วก็ร้านไม่ใช่อยู่ที่ตรงนี้นะฮะจะอยู่ที่ในเมืองพอเสร็จแล้วมีปัญหาสถานการณ์ Covid19 นี้นะครับ ผมเนี่ยก็ประสบปัญหาในเรื่องเงินทุนหมุนเวียนผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเรามาหาที่ใกล้ๆบ้าน เพื่อจะได้ลดคอสที่ต้องค่าใช้จ่ายน้ำมันรถที่ต้องวิ่งมาจากที่บ้านตัวเองมาที่ร้านในเมืองเนี่ยก็ตัดสินใจคุยกับแฟนว่าอ่ะเราจะปิดตรงนี้แล้วก็ไปเปิดที่ใหม่ที่ใกล้บ้านแล้วกันซึ่งตอนนี้ก็มาเปิดอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ที่มาของชื่อร้านเนี่ยร้านเดิมเนี่ยมันอยู่ในที่ของหอพักซอยที่จะเข้าไปหอพักเนี่ยสลับซับซ้อนเข้าซอยนู่นออกซอยนี้เป็นซอยเล็กๆครับตอนแรกเราคิดชื่อก่อนเอ๊ะมีลับแลลี้ลับลึกลับทีนี้ก็มาคุยกับแฟนว่าจะเอาอันไหนดีตอนแรกผมผมกะว่าจะเอาลี้ลับเอ๊ะก็เลยว่าตกลงเอาชื่อคำว่าลึกลับแล้วกันคำว่าอร่อยลึกสูตรลับเนี่ยจริงๆอาหารทั่วไปไม่ได้มีสูตรลับอะไรเลยแต่ที่เป็นสูตรลับเนี่ยจริงๆเนี่ยคือน้ำซุปหมูจุ่มของเราที่เป็นสูตรลับลูกค้าที่มาทานเนี่ยจะพูดเป็นคำเดียวว่าน้ำมันร้าย ก็ลูกค้าเก่าที่ในเมืองตามมาทานถึงหางดงอันนี้เราเราดีใจมากนะครับ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดละก็ต้องตามเทรนไปเรื่อยๆนะทุกคนมีโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ทุกวันทีนี้เราก็ต้องมาจับดูว่าถ้าเรายิงโฆษณาใน Facebook TikTok มันมีประโยชน์กับเราใช้การยิง ad เข้าไปเราก็พยายามศึกษาเราก็ดูจากคนที่เขาประสบความสำเร็จมาว่าเขาใช้อะไรวิธีอะไรวิธีไหนแล้วเราก็มาศึกษาถ้าเราใช้โซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยเราจะต้องขยันในการโฆษณาอาหารที่เราถ่ายลงไปเนี่ยพยายามเปลี่ยนเมนูอย่าให้มันซ้ำกันคือเหมือนกับว่าลูกค้าเห็นเมนูใหม่เฮ้ยน่ามาลองอ่ะคนที่เข้ามาทานเขาก็จะปากต่อปากเองปากต่อปากแนะนำเพื่อนแนะนำอะไรช่องทางโฆษณาช่องทางเนี้ยมันทำให้คนในพื้นที่เนี่ยรู้จักเราเร็วมากขึ้น ผมมีความคิดตั้งแต่แรกละอยากจะขยายสาขาตอนแรกวางแผนไว้ละว่าอ่ะเปิดร้านนี้เสร็จร้านเดิมนะครับแล้วก็ที่นี่จะเป็นสาขาสองกะไว้ว่าประมาณต้นปีหน้าเนี่ยที่วางแผนไว้เนี่ยคือจะมีสาขาสาม Covid19 เนี่ยมันทำให้เราหยุดความคิดนั้นไว้ก่อน ที่สำคัญเลยคือการเงินผมคิดว่าทุกร้านเป็นเหมือนกันหมดมันต้องหาเงินมาหมุนใช้จ่ายในร้าน ไหนจะค่าเช่าที่ไหนจะลูกน้องที่ย้ายร้านมาผมก็ใช้ลูกน้องชุดเดิมหมดนะไม่ได้รับสมัครใหม่เราก็ไม่อยากให้เขาตกงานส่วนเราเองก็ต้องทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยมาทานที่ร้านเราเนี่ยแล้วเราก็จะมีเงินหมุนเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนได้คือผมก็จะบอกว่าให้ทุกคนอ่ะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้เวลาเจอปัญหาอะไรค่อยๆคิดพยายามสู้ไปให้ได้ครับอดทนครับอดทน ขอเชิญลูกค้าแล้วกันนะครับให้มาลองหมูจุ่มน้ำมันร้ายมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับเปิด สิบเอ็ดโมงเช้าครับตอนนี้ก็จะปิดอยู่ประมาณสามทุ่มครับมาจากตัวเมืองนะครับตัวเมืองเชียงใหม่ขับตรงมาถึงอำเภอหางดง เลี้ยวซ้ายไปบ้านถวายนะครับขับจากสามแยกที่เลี้ยวซ้ายมาเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตรจะเห็นเซเว่นนะครับร้านจะอยู่ติดกับเซเว่นต้องมองเข้ามาลึกหน่อยนะครับเพราะร้านจะอยู่ข้างใน